สวัสดีครับ พบกับช่อง TURUNMUTHU อีกครั้งนะครับ วันนี้ยังอยู่กับรถ Toyota Sienta นะครับ จะมาในเรื่องของการใช้งานกระจกไฟฟ้ากับกระจกปรับและพับไฟฟ้านะครับ ก็ก่อนไปชมก็กดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม อันดับแรกเราก็ต้องปลดล็อกรถก่อนนะครับ เพื่อเข้าไปในรถนะครับ แล้วเราก็จะต้องวางกุญแจไว้ในรถหรือพกติดกระเป๋านะครับ เพื่อที่จะใช้งานกระจกไฟฟ้านะครับ หรือกระจกพับพับไฟฟ้านะครับผม นี่ครับรีโมทนะครับ กรณีที่ไม่ติดเครื่องรถนะครับ ก็คือต้องกดปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ กดหนึ่งครั้งเนี่ยวิทยุระบบวิทยุจะติดนะครับ ไฟพวกจ่ายช่องชาร์จต่างๆจะติด กดครั้งที่สองนะครับ ไฟหน้าปัดจะติดนะครับผม ครั้งที่สองเนี่ยไฟหน้าปัดจะติด คุณจะสามารถใช้งานกระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าได้นะครับ อันนี้คือไฟ on แล้วนะครับไฟกุญแจ on แล้วนะครับ ก็คือสวิตช์หน้าปัดติดพร้อมที่จะสตาร์ทรถ ถ้าคุณกดแค่อีกครั้งหนึ่งก็จะติดเครื่องเลยนะครับ อ่าดูนะครับ อันนี้เป็นการติดเครื่องเลยนะครับผม ตัวกระจกไฟฟ้า Sienta เนี่ยจะเป็นขึ้นลงอัตโนมัติข้างคนขับนะครับ กดแค่สัมผัสเดียวลงมันจะลงสุด ง้างขึ้นสัมผัสเดียวมันจะขึ้นสุด หรือถ้าคุณต้องการให้มันหยุดระดับไหนคุณกดซ้ำอีกทีมันจะหยุดนะครับ หรือคุณกดค้างไว้ก็ได้นะครับ กดค้างไว้แค่ไหนจนพอนะครับ เขาก็จะหยุดแค่นั้นนะครับ ซึ่งสวิตช์ฝั่งคนขับมีไฟสถานะแจ้งทุกบานนะครับ ฝั่งคนนั่งก็มีไฟสถานะเหมือนกันนะครับ ทั้งสี่บานสำหรับ Toyota Sienta นะครับ อันนี้เป็นข้างคนนั่งนะครับ นั่งหน้านะครับ ก็กดลงนะครับ ง้างขึ้นก็คือกดขึ้นนะครับ อ่ะเรามาดูกระจกหลังขวาบ้างนะครับ อ่าหลังซ้าย มาดูนะครับ หลังขวาก่อนนะครับผม อ่ะนี่กดกระจกจะลงได้แค่นี้เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องถามว่ากระจกลงสุดไม่สุด กระจก Sienta บานหลังลงได้แค่ระดับล่างอย่างที่เห็นในคลิปเท่านั้นนะครับ อ่าดูหลังหลังซ้ายมั่งนะครับ ดูนะครับ การลงจะลงได้แค่นี้นะครับ จะลงไปมากกว่านี้ไม่ได้ คือเขาคงติดในเรื่องของมอเตอร์ประตูนะครับ เห็นนะครับ กดค้างแค่ไหนก็เอาขึ้นจนสุดนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของกระจกข้างปรับและพับไฟฟ้าใช้ยังไง มันจะแตกต่างจากสมัยก่อนโดยใช้เป็นปุ่มบิดแล้วนะครับ คราวนี้จะไม่ได้ใช้สลักเลื่อนนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นที่ผมชี้คือจะเป็นปุ่มกดสำหรับพับกระจกไฟฟ้าและกางกระจกไฟฟ้านะครับ ถ้าคุณกดตัวบนนะครับ จะเป็นการกดสั่งกางกระจกไฟฟ้านะครับกระจกพับไฟฟ้านะครับผม เนี่ยนะครับกางออกนะครับ ส่วนกระจกปรับซ้ายปรับขวา จะปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาทำยังไงเนี่ยครับสถานะต้องอยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าคุณบิดไปทางซ้ายอย่างที่ผมบิด ก็คือกระจกจะควบคุมกระจก ไฟฟ้าด้านซ้ายนะครับนี่ครับโยกขึ้นโยกลงนะครับ ซ้ายขวานะครับ เป็นการ ปรับกระจกดูนะครับ เห็นไหมครับ จะซูมให้ดูนะครับผมเห็นไหมครับ กระจกกลางซ้ายไปหมุนไปทางซ้ายก็ออกทางซ้ายเข้ามาทางขวาก็เข้าทางขวานะครับ ก้มนะครับ ก้มลง เห็นไหมครับ เงยขึ้นเห็นไหม อันนี้คือใช้เหมือนจอยสติ๊กตัวนั้นนะครับ โยกขึ้นลงซ้ายขวากระจกจะถูกบังคับตามนี้เลยครับ ถ้าเราหมุนไปตรงกลางคลิกเดียวนี่คือจะไม่ปรับปรับอะไรไม่ได้เลย ถ้าหมุนไปทางขวาอีกคลิกหนึ่งจะเป็นการควบคุมกระจกมองข้างทางด้านขวานะครับ เหมือนกันครับ ก้มเงยซ้ายขวานะครับ คุณก็ปรับให้ตามที่ทัศนวิสัยที่คุณชอบนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือปรับให้ดูนะครับ อันนี้คือ ก้มลงนะครับ อ่า ก้มสุด กลางซ้าย แล้วก็กลางไปด้านขวา อ่า นะครับ ก็เงยขึ้น นะครับ สถานะนี้ เนี่ยครับ การปรับใช้ปุ่มเดียวแต่ปรับไปทางซ้ายและทางขวา อยู่ตรงกลางคือสถานะ ล็อกอะไรไม่ได้ สวิตช์ก็จะไปซ้ายไปขวาไม่ได้นะครับ อย่างที่ทำให้ดูในคลิป ถ้าบิดทางซ้ายนะครับ อ่ะ ทีนี้ส่วนตัวผมจะคาทางซ้ายไว้นะครับ เพื่อจะใช้งานเวลาเข้าจอดนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับช่องใหม่ๆ ครับวันนี้ก็นำเสนอเท่านี้สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ